ไม่มีเลยค่ะ
อุ๊ย นายณภัทร
โทรมาเหรอ
สวัสดีครับนาย
สวัสดีครับอาสามแซ่บอยู่เหรอ
อาสามแซ่บอยู่นายรู้ได้ไงอ่ะ
แขกรับเชิญเป็นใครนะได้ยินเสียงหัวเราะ
อุ๊ยได้ยินเสียงหัวเราะด้วยเหรอนาย นายพี่อยู่กับพี่แอฟแล้วก็ชมพู่แล้วก็น้องใบอ่ะรู้จักสนิทกับน้องใบใช่ไหม
ไหนใครอะพี่ อัดอยู่เหรอครับวันนี้
อัดอยู่สิอัดอยู่เนี่ยอัดอยู่เลย
หมายถึงตอนนี้ผมเสียงอยู่ในรายการเหรอพี่
เสียงอยู่ในรายการเลย
เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนแม่หมูเขาอยากให้นายกับใบเนี่ยคู่กันจริงไหม
แม่ผมรักเขาแม่ผมรักเขาแม่
จริงป่ะแล้วนายไม่รักเขาเหรอ
ผมก็เป็นห่วงเขาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นห่วงเป็นเพื่อนที่ดีใช่
เขาบอกเขาชอบงอนนายเวลาที่แบบเขาไลน์ไปหานายแล้วนายไม่ตอบเขาอ่ะ
ก็ต้องโทรมาไงพี่เหมือนพี่โทรหาผมอะแล้วใบมีอะไรเร่งด่วนใบต้องโทรมา
มีอะไรเร่งด่วนก็โทรมาทำไมต้องไลน์ไป
ขอโทษค่ะ
ใช่
ก็บอกค่ะ
ผมไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเท่าไหร่ออกรายการเนี่ยพี่หนุ่มยิ่งพี่โทรมาดูน่ากลัวจังเลย พูดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้
อ่ะใบเฟิร์นอยากจะพูดอะไรเขาไหม
อยู่กับแม่ป่ะ
อยู่กับ
ฝากขอบคุณถุงเท้าด้วยนะที่ส่งมาให้อ่ะขอบคุณค่ะ
ใส่พอดีไหมใส่พอดีไหม
พอดี
พอดีเนาะอ่ะโอเคโอเคนะครับนาย
ครับพี่หนุ่ม
นะโอเคโอเค ไม่มีโอกาสลุ้นขึ้นเลยเหรอ
มันตอนนี้มันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะ
อืม
โอเคเคลียร์แล้วนะคะสำหรับหนุ่มๆในประเทศบอกว่าศูนย์ใช่ไหมตอนนี้ไม่มีโสดจริงๆแล้วกงยูนี่ยังไงคะ
ไม่มีไม่มี
แม่อย่าโกรธเคืองกันนะคะ